โอเค เกี่ยวกับการเตรียมทีมหลังจากนี้ครับผมจะเป็นยังไงบ้างครับพี่โก้
ครับ หลังจากที่แมตช์แรกผ่านไปนะครับเราไม่ได้แต้มก็ ถือว่าต้องเป็นการหนักของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็วางแผนไว้แล้วว่าวันนี้เราเดินเตรียมตัวเดินทางกลับไปนะครับเพื่อเวลาปรับตัวสอง สองวันนะครับก่อนที่จะแข่งกับญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ เกมกับญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ยังเป็นการยากอยู่ โดยเฉพาะญี่ปุ่นเองยังไม่มีแต้มด้วยแมตช์แรกเขาก็แพ้เหมือนกันฉะนั้นมันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ฉะนั้นโดยภาพโดยรวมแล้วเนี่ยญี่ปุ่นเขาต้องเปิดเกมรุกใส่เราแน่นอนแล้วก็ได้ยินสื่อ ของญี่ปุ่นเองก็ตอนนี้ ทุกคนเขาก็เดินทางถึงเมืองไทยแล้ว แล้วก็เขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องยิงถล่มทีมชาติไทยด้วยนะครับเพื่อที่จะ สร้างความมั่นใจฉะนั้น เด็กทุกคนวันนี้นะครับก็ได้พูดคุยกันบ้างแล้วว่าให้ลืมความเจ็บปวดแมตช์แรกไปซะ แล้วก็มุ่งหน้านะครับนะทำหน้าที่ของตัวเองในแมตช์ญี่ปุ่นที่ซึ่งจะเล่นในบ้านเรา ฉะนั้นเราก็ยังเชื่อว่าถ้าเราเตรียมความพร้อมดีแล้วก็ได้กำลังใจจากแฟนบอลนะครับที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเราก็คิดว่าอยากจะทำเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ ญี่ปุ่นเองก็คงจะไม่ง่ายนะครับนะ เราก็จะพยายามเดินเกมตามวิธีการของเรานะครับ
เกมหน้าไม่มีสารัชมีผล